โอ้โห เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วนะครับ FC ทุกท่าน ตื่นเช้ามาได้เจออะไรแบบนี้ กินข้าวแทบไม่ลง มันจะอ้วกนะครับ FC ทุกท่าน โดยทางเพจสบายดีแซบก็ได้โพสต์ข้อความว่า ผู้กำกับและนักสร้างภาพอันดับหนึ่งนะครับ FC ทุกท่าน และก็ได้แชร์โพสต์ของยายป้ามหาภัย ที่สตอมาทั้งสวนเลยนะครับ FC ทุกท่าน โดยมีข้อความว่า ตื่นขึ้นมาทุกเช้า น้องจุดจุดจุดต้องถามป้าว่า ป้าปั่นวิวให้เพลงหนูหรือยัง ป้าฟังวันละ 20 รอบเลยลูก อย่าลืมฟังเพลงจุดจุดจุดนะคะ นะครับ FC ทุกท่าน อื้อหือ นะครับ FC เรียกได้ว่าคนบ้านนี้คนกลุ่มนี้นะครับ ชอบโกหกสตอกันทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับ ชาวเน็ตได้เห็นโพสต์นี้ก็รู้ทันทีเลยนะครับ FC ทุกท่าน ด้านๆ เลยนะครับ ในเรื่องแต่งเรื่อง แต่งข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงนะครับ แต่ชอบเอาเด็กมาแอบอ้างนะครับ FC ทุกท่าน เด็ก 5 ขวบมันจะไปรู้อะไรล่ะครับ คำว่าปั่นยอดวิวนะครับ FC เด็กไร้เดียงสาวัยนี้นะครับ กำลังกิน กำลังนอน กำลังเล่นนะครับ FC เด็กจะไม่รู้หรอกครับว่าปั่นยอดวิวนั้นมันเป็นยังไงนะครับ ยิ่งแต่งเรื่องราวว่าเด็กอยากไปเที่ยวเชียงคานนี้ก็โกหกนะครับ ทั้งๆ ที่พ่อเขาก็กำลังจะมาที่เลิงนกทานะครับ ถ้า